เครื่องปิ้งขนมปังเครื่องนี้ ใช้งานได้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็เป็นการใช้งานแบบต้องมากดตัวนี้ค้างไว้นะ ก็คือมันไม่ล็อก พอปล่อยมือแล้วมันก็ไม่ล็อกนะ อย่างนี้นะครับ ก็มีความร้อนได้ด้วยนะ เนี่ยกดปุ๊บเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะต้องล็อกนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ล็อกนะครับ ไปดูกันว่า อุปกรณ์ชิ้นไหนเขาจะเสียนะครับ ก็มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับมีความร้อนเกิดขึ้นเนี่ยเอามือมาทำอย่างนี้เนี่ยอุ่นเลยนะฮะ ใส่ความร้อนทำงานนะครับ เราอยากจะรู้ว่าไส้ความร้อนเขาทำงานจริงหรือไม่เราก็ลองเสียบปลั๊กแล้วก็ลองกดค้างไว้นะมันจะเป็นไส้แดงๆนะ เดี๋ยวดูนะ อย่างนี้นะ ปูเราก็กดค้างไว้สักพักหนึ่งนะเนี่ยมันไส้มันจะเริ่มเปลี่ยนสีนะเพื่อนๆอุ้ย เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับไหนไหม กล้องมันไม่เห็นเลย นะครับ มันจะแดงๆขึ้นมานะครับนะเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไร เปิดออกนะครับ เห็นเป็นแบบนี้เลย นะครับ ด้านหน้ามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ ทีนี้กลไกนะกลไกก็จะเป็น แบบนี้ นะครับ กลไกเป็นแบบนี้นะฮะ เวลากดตัวนี้ลงนะครับเนี่ย สวิตช์ตัวนี้ก็จะต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ ดูดปุ๊บมันจะค้างอยู่นะครับนะ เนี่ยควบคุมการต่อด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่อยู่ตรงอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะก็จะดูดอยู่เนี้ย แล้วทีนี้พอถึงอุณหภูมินะครับที่ตั้งไว้นะครับ ตัวตรวจจับอุณหภูมิก็จะเป็นสายดำๆเส้นเล็กๆนี่นะพออุณหภูมิถึงแล้วปุ๊บก็จะตัดไฟที่มาเลี้ยงตัวนี้ นะครับ พอตัดไฟแล้วปุ๊บก็ดีดปุ๊บ ในช่วงเวลานี้ก็ขนมปังก็สุกพอดี <laughs> นะครับนะทีนี้การไปตรวจดูนะการไปตรวจไปเช็คดู ก็จะต้องไปตรวจดูไส้นะครับดูไส้ความร้อนเขานะครับ การตามดูไส้ก็นี่เลยครับไส้ มาอย่างนี้ก็มาขดอยู่อย่างนี้นะขด ก็มาโผล่นะครับโผล่หน้าโผล่หลังอยู่อย่างเงี้ยครับเพื่อน นะครับ มาถึงด้านนี้เห็นไหมครับ โอ้โหโผล่หน้าโผล่หลังอยู่เนี่ยเอา ทีนี้เราก็วัดดูนะครับ ไปยังไงมายังไงก็วัดดูนะ คู่นี้นะครับ ขาดหรือไม่อย่างไร นี่ขาดไหมนะครับ นี่อีกนะครับ ก็จากนี้นะครับ ตามมา ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ยดูดิ ทีนี้นะครับเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วเราก็มาวัดผลรวมนะครับ นี่เนาะ เนี่ยแบบนี้ครับขาดหรือไม่นะครับ วัดผลรวมเนาะ วัดผลรวมได้ด้วยนะวัดแต่ละไส้ก็ได้ด้วยในที่นี้เดี๋ยววัดผลรวมดูนะครับนะ อุ้ย วัดบ่ขาด ไม่ขาดเลยครับ ตัวนี้ผลรวมไม่ขาดนะครับ มีค่าโอห์มนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องตามต่อไปครับ นี่นะนี่คือแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะครับ ก็ เนี่ยครับนะ ปล่อยกระแสไฟเพื่อที่จะมาเลี้ยงคอยตัวนี้เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กเพื่อที่จะดูดตัวนี้นะ ครับ กดตัวนี้ลงไปสวิตช์ทำงานปุ๊บตัวนี้นะครับ ก็จะถูก ชุด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยส่งไฟมานี่แล้วก็จะเป็นแม่เหล็กก็จะดูดอยู่เงี้ยแล้วทีนี้มันไม่ทำงานละ ไส้ดีนะครับไส้ดีดูสวิตช์ด้วยนะครับสวิตช์ตรงนี้นะครับมาหน้าสัมผัสสวิตช์ด้วย เดี๋ยวผมก็คงจะต้องไปแกะดูหน้าสัมผัสสวิตช์นั่นแหละนะต่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังมีปัญหาอยู่ก็จะได้ดูอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆเครื่องร้อนได้นะครับในกรณีที่เรากดตัวนี้ลงพอกดตัวนี้ลงนะครับหน้าสัมผัส สวิตช์ตัวนี้นะครับก็จะปล่อยไฟนะครับปล่อยไฟตัวนี้เข้าที่ไส้โดยตรงเลยนะครับเนี่ย เวลาเขากดลงนะครับนะแล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นตัวเปิดอีกเส้นหนึ่งตัวทำความร้อนอีกเส้นหนึ่งยังมีอีกเส้นนะครับ <laughs> เข้าไปที่แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับ นี่นะครับหน้าสัมผัสสวิตช์2ตัวเนี่ยครับนะ ผมก็เห็นเป็นดำอยู่นะครับ ไม่สะอาดอยู่นะ เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ โอ้มันแยกหน้าสัมผัสออกมาไม่ได้นะ โอ้เอาหมุดย้ำมาเลยเนี่ย นะครับย้ำมาเลย โอ้ถ้าถอดได้นี่แจ๋วเลยเนี่ยนะครับ โอ้ เป็นดำๆอยู่นะครับหน้าสัมผัส เวลาเรากดลงหน้าสัมผัสนั้นจะโดนก่อนเลยหน้าสัมผัสนี้โอ้โหอาจจะเป็นไปได้ด้วยนะครับนะอาจจะเป็นไปได้เลยนะครับ เพราะว่าหน้าสัมผัสนี้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เท่ากันด้วยนะ เป็นไปได้นะต้องดันตัวนี้กลับคืนไปด้วยนะเนี่ยอย่างนี้นะว้าย เกินไปมันเกินไปแล้ว เอาทำความสะอาดหน้าสัมผัสครับผมลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมันจะล่วงเลยมาถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี้ไหมนะครับจัดไปนะครับ ทำความสะอาดหน้าสัมผัสนะครับเพื่อนๆหน้าสัมผัส ขูดๆนิดนึงนะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวลองดูจะเป็นอย่างไรนะครับ ดำเนินการทำความสะอาดหน้าสัมผัสนะครับเพื่อนๆหน้าสัมผัสสวิตช์ตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองดูว่ากดตัวนี้ลงมาแล้วเนี่ยเขาจะดูดตัวนี้ไว้ไหมนะครับ ตัวนี้เขา จะถูกดูดไหมก็กดลงมานะครับหน้าสัมผัสเห็นไหม กดลงมาปุ๊บ กดลงมาให้สุดปุ๊บนี่ ดูดแล้วนะครับ หน้าสัมผัสตัวนี้ดูดแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ลองถอดปลั๊กดูนะครับถอดปลั๊กไฟออก นะครับนี่คือการถอดปลั๊กไฟออกนะครับการถอดปลั๊กไฟออกก็ ตัวนี้ก็จะหลุดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ดูดไว้แล้ว นะครับในกรณีถอดปลั๊กออกเนี่ยเราจะกดออกไปก็ไม่ได้นะมันไม่ได้นะเพราะว่านะครับตัวนี้จะต้องเป็นแม่เหล็กนะครับมันถึงจะดูดนะ โอ้ย มันแรงเกินเลยดิ เอาใหม่เอาใหม่นะครับผิดรูปทรงไปเลยเนี่ยโอ้โหหลุดเลยนะครับเอามันดีดแรงบด มันดีดแรงเกินนะครับ ปกติแล้วมันจะต้องมีอุปกรณ์มาครอบไว้นะครับป้องกันการดีดแรงเกินนะ เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก มันเสียบยากเงี้ยเสียบปลั๊กแล้วนะ ปรับอุณหภูมิตัวนี้ไว้ที่จุดต่ำสุดนะครับเอาต่ำสุดเนาะเอาต่ำสุดละ นะครับทีนี้ ดูดไหมครับ เห็นไหม ทำไมไม่ดูดล่ะ ปลั๊กไม่แน่นเอาใหม่ครับเอาใหม่ ดูดนะครับ ทีนี้นะฮะ รอให้อุณหภูมิเขาขึ้นถึงจุดที่เครื่องเขาจะตัดนะครับทีนี้ปรับต่ำสุดแล้วนะ ทีนี้เราอาจจะสังเกตที่ไส้เขานะ โอ้แดงและมีความร้อนขึ้นนะครับมีความร้อนขึ้นนะ ทีนี้ก็รอนะครับรอให้มีอุณหภูมินะ มันจะมีตัวตรวจจับอุณหภูมิภายในจากเส้นสีดำนี่แหละ เดี๋ยวนี้กำลังไส้ก็โอ้แดงแล้วนะ แดงแล้วนะครับ แต่ว่าไส้นี้ไม่แดงนะไส้นี้ดำปื้อๆเลย โอ้ เดี๋ยวนี้ร้อนนะครับร้อนแล้ว อุณหภูมิจะถึงไหมล่ะมันจะตัดไหมล่ะทีนี้เนี่ย ตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วนะครับใช้งานได้แล้วล่ะทีนี้ก็ดำเนินการประกอบเข้าไปนะครับถ้าผมแกะออกมาทำไมวะเนี่ยแผ่นนี้แกะออกมาดูแล้วกันนะ นะครับอย่างนั้นนะตัดแล้วทีนี้นะครับพอเขาตัดแล้วเนี่ยเวลาเรา เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอุณหภูมิเขาถึงจุดที่เขาตัดแล้วมันจะเป็นยังไงลองดู นะครับได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิม รอนะรออีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเขาตัดอีกเขาประกอบได้เลยนะ โอ้ รอไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับเวลาทดสอบเครื่องแบบนี้หรือเพื่อนๆจะไปหาขนมปังมาปิ้งก็ได้นะพูดถึง นะครับเดี๋ยวรอก่อน เนี่ยใส่ข้าวแดงเลยเนี่ย อุ้ยร้อนเลยนะครับเดี๋ยวนี้ร้อน ความร้อนนะครับร้อน โอ้ยไม่ตัดสักทีขนมปังก็ไหม้สิแบบนี้ นะครับ และทีนี้การตรวจจับอุณหภูมิก็จะมี2ที่ด้วยนะมีทั้ง NTC ด้วยตัวสีดำนั้นด้วยนะครับ ประมาณนี้แหละ โหไม่ตัดสักทีนานแล้วนะฮะ โอ้อุณหภูมิแถวนี้ก็อุ่นขึ้นมานะ อุ้ยนะครับอุ่นเลย ตัดแล้ว ประกอบเข้าไปนะครับ เพื่อนๆครับ ผมก็ดำเนินการประกอบเข้านะครับแล้วก็ทำการเปิดทดลอง เป็นสวิตช์ที่อยู่แถวนี้ มันมีความสกปรกผมก็เลยล้างทำความสะอาดไปนะครับก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับน่าสัมผัสมีปัญหานะ สวัสดีครับ